สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Showy มีจอมเกียรติอีกครั้งนะครับ กับคลิปสำรวจ อี พี แปด ของ Tree of Savior Mobile นะครับ อี พี แปด เนี่ยเป็น อี พี ที่หลายคนจะเรียกว่าติดคุกกันก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าดอยสูงเหลือเกิน แล้วก็เป็น late game แล้วนะ ดังนั้นมอนบอสโหดและตึงทุกตัวไม่พอครับผม ด่านก็มี debuff ตึงๆอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามันจะตึงขนาดไหนกันเชียวนะฮะสำรวจอะไม่ตึงหรอกครับ แต่ว่ากว่าจะผ่าน quest ไปแต่ละ map เนี่ยตึงจัดการเลย map แรกครับผมเบาๆก่อนนะฮะยังไม่มีอะไรมาทำให้เรารู้สึกเกรงกลัวแต่อย่างใดครับผม layout คุ้นๆนะครับ ใช่แล้วนี่คือบาลอนอาเรโนครับผม map Guild Wars ใน พี ซี นั่นเองนะครับ ก็มาอยู่ใน mobile ด้วยเหมือนกันใน อี พี แปด นะจ๊ะ กล่องที่หนึ่งครับผม นับตั้งแต่ห้องแรกครับผม วิ่งลงไปเลี้ยวขวาเก็บกล่องแรกก่อนเลย จากนั้นวิ่งซ้ายครับผม เก็บกล่องที่สองกล่องที่สามวิ่งวนมาเก็บกล่องที่สี่ครบครับสี่กล่องนะฮะ ตามนี้เลยคอลเลกชันครับสองอย่างนะฮะ เป็นพืชหนึ่งและพืชสองนะครับ จบแล้วแค่นั้นนะฮะ ซึ่งทั้งคู่อยู่ห้องกลางทั้งคู่ซะด้วยสินะครับ อ่ะ monster นะครับโปโปเลออนสีเหลืองนะฮะ ก็เก็บง่ายมากอยู่ห้อง warp เลยครับ แล้วก็หัวหอมสีน้ำตาลนะครับ มีแต่ย้อมสีแล้วอ่ะกระรอกนะฮะกระรอกธนู หมูป่านะครับ แล้วก็โปโปไลออนที่เป็น elite นะครับ วิ่งหาเอาฮะ ไม่ยากครับ map นี้มอนมันค่อนข้างจำง่ายอยู่แล้ว มอนสี่ elite หนึ่งมันหาไม่ยากอยู่แล้ว แต่ที่พิเศษก็คือ elite ตัวนี้มีโอกาส drop costume หมวกโปโปไลออนนะครับ ดังนั้นใครอยากได้มันมาใส่ก็อยู่แคมป์แบบนี้เอานะครับ บอกเลยว่าหมด map แน่นอน <laughs> มอนโปโปปกติก็มีโอกาส drop นะครับ ทางด้าน quest ลับนะครับ quest ลับอันดับแรกจะต้องเคลียร์เนื้อเรื่องให้หมดก่อนนะครับ พอเคลียร์เนื้อเรื่องอะไรทุกอย่างเสร็จให้ไปที่ห้องนี้ครับผม อ่ะถึงเป้าหมายถึงที่หมายนะครับ ห้องนี้แหละจริงๆด้วยนะฮะ ให้สังเกตง่ายๆครับผม ตอนเนื้อเรื่องที่เราทำนะครับ จะมี quest รองหรือ quest หลักนี่แหละผมจำไม่ได้หนึ่ง quest ที่ให้เราเก็บดอกไม้ตรงนี้สามดอกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เก็บเพิ่มอีกห้ารวมเป็นแปดดอกครับผม quest ลับจะเด้งขึ้นมาทันทีเลย ไม่จำเป็นต้องเก็บระหว่างทำ quest ก็ได้นะครับ ก็คือเก็บสามดอกส่ง quest ก็ได้ แล้วค่อยตามมาเก็บเพิ่มอีกให้ครบแปดดอกแค่นั้นก็ quest ลับก็เด้งแล้วนั่นเอง เป็นไงครับ map แรกไม่ยากนะครับเบเบเลยนะฮะ ดังนั้นไปอย่างรวดเร็วครับผมไป map ต่อไปกันเลยแปดขีดสองครับผม Aqua Bridge Area map Guild Wars อีก map แล้ว <laughs> อีกแล้วนะฮะ map นี้ไม่มี quest ลับมาให้กวนใจครับผม ดังนั้นตีมอนตีคอลเลกชันเก็บกล่องครบก็ไป map ต่อไปได้เลยนะฮะ เรียกว่าสอง map แรกเนี่ยสบายๆครับผมให้ผู้เล่นรู้สึกว่า อี พี นี้ก็เฮ้ยชิวๆอ่ะ map ต่อไปจะชิวหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ เก็บกล่องกันก่อนดีกว่านะฮะ กล่องที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่เลี้ยวซ้ายนี่ครับ เก็บมาเลย กล่องนี้เก็บเอาไว้อันดับสุดท้ายนะครับเลี้ยวขวาก่อนนะจ๊ะทุกคน ขึ้นมาเก็บกล่องที่สองด้านบนสุดก่อนครับผม จากนั้นกลับลงมาวนขวาครับผม เก็บกล่องที่สามกล่องที่สี่ทำทุกอย่างให้เสร็จครับผม พอเราจะไป map ต่อไปค่อยมาเก็บกล่องสุดท้ายที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ พอตรงนี้คือไป map ต่อไปแล้วนะ คอลเลกชันจะมีทั้งสิ้นสองอย่างครับผม เป็นไม้เอ่อพืชและหินอย่างละอันนะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้แหละนะฮะ monster ครับผมมีเชอรี่ครับผมจะอยู่ฝั่งซ้ายของ map นะครับ ตัวที่สองครับจะเป็นเอ่อดอกไม้เดินบินได้แล้วกันอ่าตัวที่สามเป็นเอ่อส้มปากน้ำมั้ง ตัวที่สี่ครับกิ้งก่าสองขา แล้วก็เชอรี่ elite ครับผมสี่มอนหนึ่ง elite อีกแล้วนะครับ ดังนั้นเก็บไม่ยากเชอรี่ elite ที่ผมจำได้นะครับ จะอยู่ห้องนี้ แล้วก็มีหน้าทางไป map ต่อไปด้วย ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนฟาร์มครับผม ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่เอาไว้แคมป์กาชาได้ดีนะครับ แล้วก็โบนัสของ map นี้ก็คือบอส map นี้นะครับ Corrupted ตัวนี้ผมให้ขึ้นชื่อว่าเป็นบอสปราบเซียน เพราะว่าสายตัวบางๆอย่าง Mage Archer Scout นะครับ จะตายกับบอสตัวนี้เยอะมาก เพราะบอสตัวนี้มีท่า skill ยิงติดตามแบบยิงติดขาเลยนะครับ ที่หลบไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำชุดป้องกันมาไม่แน่นนะครับ หรือว่าไม่ได้เตรียมภูตสัตว์เลี้ยงที่มี skill กันตาย skill heal หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ คุณจะโดนบอสตัวนี้ในในเรื่องตบยับเลยนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่เริ่มทำให้รู้สึกว่าเกมยากนะครับ แต่ความที่แม้ว่าบอสตัวนี้จะยากก็ตามแต่นะครับ การ์ดบอสตัวนี้บวก damage skill สูงสุดถึง หกเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในการ์ดบอสที่ทุกคนควรฟาร์มมาเก็บเอาไว้ให้ได้สิบดาวนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเล่นหมอกา Plague Doctor ที่ค่า status cri แม่นเจาะอะไรไม่มีความหมายกับคุณเนี่ยนะครับ การเพิ่ม damage skill คือตัวเลือกเดียวของคุณในการเพิ่ม damage นั่นเอง หรือสำหรับสายอื่นๆที่ว่า status สามอันนั้นลงตัวแล้วก็มาฟาร์มการ์ดบอสตัวนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้น map นี้จึงเป็นอีกหนึ่ง map ที่ผู้เล่นมักจะอยู่กันยาว แล้วก็คนจะเยอะกันบ่อยๆนะครับ เข้ามา map ที่สามบรรยากาศเปลี่ยนทันทีนะครับ นี่คือโซนที่เรียกว่า Demon Prison หรือว่าคุกปีศาจนั่นเอง เรียกย่อๆง่ายๆว่าคุกครับผม เพราะว่าเมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณจะออกยากมากนะฮะ <laughs> ติดดอยอยู่ในนี้ตลอดไปนะครับผม อ่ะ เหตุผลก็คือในโซนคุกนะครับ จะมี debuff ประจำด่านก็คือเจ้า debuff ตัวนี้ครับผม ผลก็คือทำให้ทุก skill ของเรานะครับ ใช้ mana มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอ mana จะไม่เด้งเองนะครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณใช้ mana ไป สองร้อย เนี่ยไม่มีทางเด้งให้เลยนะครับ วิธีการเด้ง mana วิธีเดียวในคุกนี้คือการตีมอนนะครับ มันจะไม่มีเหตุการณ์ที่ว่ารอสิบวิ mana เด้งเองไม่มีนะครับ ซึ่งนั่นทำให้ skill ของภูตสัตว์เลี้ยงที่เป็นสายเติม mana อย่างน้องลูกตาเนี่ย ก็ไม่ทำงานนะครับ อันเนี้ยเจ็บจี๊ดเลย วิธีแก้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนภูตสัตว์เลี้ยงระดับ R จากเดิมที่เป็น skill เติม mana แบบปกติแบบนี้นะครับ ให้ไปใช้ที่เป็น skill เติม mana แบบนี้แทนที่เป็นรูปดาบอยู่ตรงกลาง อันนี้จะเป็น buff บวกนะครับทำให้เพิ่ม mana เมื่อโจมตีมากขึ้น ตรงนี้จะใช้ได้กับในคุกนะครับ อย่างเช่นน้องลูกแกะใบไม้เนี่ยนะครับ ก็ skill ที่ ห้า ดาวก็จะเป็นทำให้ buff นาน สี่สิบห้า วินาทีนะครับ ในช่วงเวลานี้การโจมตีปกติได้ mana มากขึ้น ห้าสิบ หน่วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครฟาร์มแล้วดวงดี drop สิ่งที่เรียกว่า ถุงมือโรโดพันเทอร์นะครับ ก็คือถุงมืออันนี้นะครับ ถุงมือเสร็จเทพตัวนี้นี่นี่นี่เนี่ยครับ อันนี้โจมตีปกติได้ mana เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วย แนะนำว่าให้เอามาใส่นะครับ ต่อให้มันเลเวล ยี่สิบสาม ก็ตามแต่ แต่ถ้าเกิดคุณจะฟาร์มในเรื่องในโซนคุกเนี่ย ต้องเอามาใส่ ดันให้การโจมตีปกติของคุณ gain mana ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าในคุกนี้เติม mana ไม่ได้จริงๆนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีภูตสัตว์เลี้ยงวาเคลีนตัวนี้นะครับนี่นี่นี่
救済者様のため。うむ、
ถ้ามีตัวนี้หลายดาวก็เอามาใช้ได้นะครับ
どうやらこの女神像には
เพราะว่า
私の方が似合ってる気がするな。
ฟิลเติม mana เนี่ยตรงนี้จะไม่โดนผลห้ามนะครับ หรือถ้าเกิดใครทำผู้ช่วยนะครับ
もののけは。
น้องวาเลนติน่านะครับ ที่มี skill โจมตีปกติเติม mana ให้กับเราแบบนี้ ก็ยังเอามาใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นผลเติม mana แบบพิเศษ เช่นเดียวกับที่วิการนะครับ
いかなる敵でも
เหมือนกันเลย ก็คือตีปกติเติม mana มีผลกับเราเหมือนกันนะครับ
エレメンタリストの前では弱点を晒すしかありません。
อ่ะ นี่คือวิธีการเอาตัวรอดจากคุกนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่มี mana ใช้แล้วคุณก็จะ skill ไม่ได้นะฮะ เราก็จะผ่าน quest ตรงนี้ช้ามากหรือผ่านไม่ได้สักที พอบอสในคุกทุกตัวตึงนะครับ อ่ะ คลิปนี้ผมขออธิบายตรงนี้ยาวหน่อย เพราะว่านี่คือจุดที่ผู้เล่นจะเลิกเล่นเยอะที่สุดนะครับ คนติดคุกแล้วออกไม่ได้เยอะมากเนี่ยนะฮะ ไม่ผ่านบอสสักที นะครับ อันนี้ผมรับรู้ความเจ็บปวดของทุกคนนะอ่ะมาแถลงไขกันในคลิปประจนภัย อี พี แปดนี่แหละ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดผมไม่พูดตรงนี้เนี่ย การผจญภัยของทุกคนจะจบลงที่ตรงนี้ <laughs> นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดคุณเตรียมตัวทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนภูตสัตว์เลี้ยงเป็นภูตตีปกติได้ mana มากขึ้นไปทำวาเลนห้าดาว น้องวาเลนตีห้านะครับห้าดาวนะครับ ผจญภัยกันเลย นะฮะนี่คือ layout ของคุกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสี่ทิศทางเหมือนกัน แต่ละทิศทางมีหนึ่งกล่องครับผม ก็รวมเป็นทั้งสิ้นสี่กล่อง ไล่เก็บไปแต่ละทิศได้เลยนะจ๊ะ เนี่ยนะครับ อ่ะ ขวาบนครับผม อยู่ห้องขวา ขวาล่างครับ อยู่ห้องบน ซ้ายล่างอยู่ห้องบน แล้วก็ซ้ายบนอยู่ห้องขวานะครับ คอลเลกชันนะฮะจะมีหินหนึ่งมีหนังหนึ่งเป็นถุงนะครับเป็นถุงแบบนี้นะครับ มอนก็จะมีเพชรใส่หมวก มีเอ่อคล้ายๆหมูตัวเล็กมี เอ่อคล้ายๆโกโกเลมสี่ขาตัวนี้บล็อกเยอะมากนะครับไม่อย่าแปลกใจว่าตีไปแล้วติดบล็อกตัวนี้บล็อกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดังนั้นถ้าเกิดเจาะไม่เยอะพอเนี่ยจะเป็นปัญหาตีไม่เข้าเอานะครับ แล้วก็หมวก elite เอาตรงๆหาไม่ยากครับผม ก็สามมอนหนึ่ง elite ครับน้อยมากนะดังนั้นเก็บร้อยเปอร์ง่ายแน่นอนนะจ๊ะ map นี้มี quest ลับไหมมีนะครับมีสาม quest ซึ่งตรงนี้จะเป็นซีรีส์ที่ถ้าเกิดคุณปลด quest แรกนะครับคุณจะปลดหมดเลยสาม quest แล้ววิธีปลดล็อกเนี่ยง่ายง่ายนะครับก็คือให้วิ่งมาตรงโซนขวาบนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นเจ้าถุงนี้ไหมครับเมื่อคุณเคลียร์ quest เนื้อเรื่องทุกอย่างครบครับให้มาเก็บถุงนี้ให้ครบสามถุงเท่านั้นเลยครับผมปลดทันที quest ลับนั่นเองของคุกโซนที่หนึ่งนะครับ ง่ายไหมง่ายนะฮะเก็บแค่สามถุงเท่านั้นเอง ต่อกันที่ map ต่อไปกันเลยครับผมกับคุกโซนสามอย่าถามว่าคุกโซนสองหายไปไหนเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใน map นี้นะฮะกล่องมีทั้งสิ้นสามกล่องนะครับโดยให้วิ่งมาที่เก็บกล่องนี้ก่อนนะฮะนี่นะครับวิ่งไปตรงนี้จะมี warp ครับ warp ลงห้องล่างแล้วก็วิ่งมาเก็บกล่องแรกก่อนเลยวิ่งกลับครับผม มาเก็บเก็บกล่องที่สองตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นไปครับตรงนี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวขวามาเก็บ ตรงนี้นะครับขึ้นไปเก็บกล่องสุดท้าย ถ้าเกิดใครดูไม่ออกเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูนะครับเพราะแบบนี้เส้นทางค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควร อ่ะเราเริ่มไปเก็บกล่องฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ นี่นะฮะมาฝั่งห้องซ้ายตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตามแบบนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น warp ลงครับ อ่าพอ warp ลงเสร็จแล้วนะครับเก็บคอลเลคชันกระดูกแล้วก็วิ่งไปเก็บกล่องแรกตรงนี้นะโอเคไหม อ่ะสมมุติว่าผมเก็บแล้วนะครับวิ่งกลับอึ๊บ ต่อไปครับ ให้วิ่งลงมาตรงเกาะนี้นะครับ นี่นะฮะตรงเกาะนี้นะครับให้ warp แบบนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาโซนบนนะครับโซนบนตรงนี้เสร็จให้ warp ไปตรงนี้ต่อ นี่นะครับ warp ขึ้น นี่นะครับก็จะมาถึงตรงโซนสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจะมีมอนอยู่สองประเภทนะฮะแล้วก็มีสมบัติลับชิ้นสุดท้ายอยู่ตรงนี้กดจึ้งแล้วก็มันก็จะขึ้นว่าเก็บไปแล้ว <laughs> ผมเก็บไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เหมาะกับการยืนฟาร์ม auto เพื่อเก็บของนะครับเพราะตรงนี้ห้องนี้มอนเยอะแล้วคนไม่ค่อยอยู่ไม่แน่ใจว่า elite เกิดห้องนี้ด้วยหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเกิดนะครับ อ่ะ เก็บสามกล่องเรียบร้อยมาดูกันที่คอลเลกชันนะครับ ก็จะมี ถุงหนังหนึ่งนะครับมีถุงหนังสองแล้วก็กระดูกหนึ่งนะครับ monster ครับ เป็น เพชร เดี๋ยวนะ เอ่อ แบบนี้มอนหนาแน่นมากเลยอ่ะ monster นะครับจะมีเห็ดอยู่โซนล่างแล้วก็โซนของเสา warp เลย มีตัวคล้ายๆ golem หน้าหินมีแคนนะครับอยู่ด้านล่างของ map นะครับ มี ไอตัวสีขาวมีตัวถือดาบ ตรงนี้อยู่โซนเดียวกันนะครับแล้วก็มี elite นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะฮะสี่มอนหนึ่ง elite เก็บไม่ยากอยู่แล้วนะครับ quest ลับนะครับ quest ลับจะอยู่ตรงโซนแถวนี้นะครับก็คืออยู่โซนด้านบนนะครับวิ่งมาแถวๆนี้นะครับจะอยู่สามห้องเลยไหมครับก็คือห้องหนึ่งห้องสองห้องสามเดี๋ยวเราไปดูที่หน้างานกันครับว่ามันคืออะไร เหมือนเดิมนะครับก็คือก่อนที่เราจะเริ่ม quest ลับให้เคลียร์ quest หลัก quest รองของ map นี้ให้ครบเรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นให้สังเกตที่ตามพื้นนะผมว่ามันจะมี item ให้เก็บคล้ายๆเป็นจดหมายนะครับ ซึ่งมันจะกระจายอยู่ตามแถวๆนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจดหมายแบบนี้นะครับให้เก็บจดหมายนี้ให้ครบห้าแผ่นนะครับวิ่งหาดีๆเพราะว่ามันจะค่อนข้างอยู่กระจายพอสมควรนะครับ นี่นะฮะจดหมายนี่นะครับ เนี่ยเก็บให้ครบห้าอันครับ quest ลับจะเด้ง แล้วหลังจากนั้น quest ลับที่สองที่สามก็คือตามทำไปตามลำดับเดี๋ยวมันก็จะเสร็จครบทุก quest เองนะครับก็ตามนี้นะสำหรับคุกโซนสามนะครับ จริงๆ map นี้มอนค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็ตีไม่ยากนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ว่ามันไม่ไม่ได้ drop อะไรดีๆคนเลยไม่ได้อยู่ฟาร์มแบบนี้กันเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดคุณสนใจแค่เลเวลก็จะหนีความหนาแน่นมาฟาร์มแบบนี้ก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะ ต่อกันที่คุกโซนสี่นะครับผมซึ่งเป็นโซนที่น่าจะหา elite ยากโซนหนึ่งในเกมเลยนะครับ elite เกิดสองที่เท่านั้นแล้วก็จองให้ดีนะครับเพราะว่าหลายคนจะติดอยู่ห้องนี้กันเยอะเพราะหา elite นั่นแหละ จุดที่หนึ่งครับอยู่ตรงนี้นะฮะและจุดที่สองครับอยู่ห้องบอสนี้ และนานๆทีมันจะหลงมาอยู่ตรงห้องนี้นะครับรวมเป็นสามจุดนะแต่หลักๆเจอหนึ่งกับสองเยอะเป็นหลักนะครับนานๆตรงนี้จะเจอทีนะฮะ กล่องสมบัติครับจะมีสามกล่องครับกล่องแรกครับวิ่งมาใกล้ๆเลี้ยวซ้ายเก็บก่อนเลย เพราะกล่องที่สองมันจะอยู่ไกล มาก นี่นะครับ นี่นะครับ วิ่งลงมาตามนี้ กล่องที่สองเลี้ยวมาเก็บ กล่องที่สามเลี้ยวมาเก็บ และจำตำแหน่งกล่องที่สามดีๆนะครับ เพราะตรงนี้มี quest ลับด้วยจ้ะ คอลเลกชันครับ อันที่หนึ่งเป็นหินนะครับ เก็บให้เรียบร้อย อันที่สองก็จะเป็นกระดูกครับ เก็บให้ครบ มันจะไวมากนะฮะสำหรับคอลเลกชัน ทางด้าน monster ครับผม ปัญหาที่ยากคือ elite นะฮะ ถ้าเกิดคุณจัดการเรื่องเก็บ elite ได้เนี่ย ก็ที่เหลือก็ไม่ยากครับ อ่ะ ตัวแรกเลยฮะ เป็นหมานะฮะ ตัวที่สองครับ หมานักเวท ตัวที่สามครับ เป็นหมาถือลูกแก้วนะครับ ตัวที่สี่เป็นเห็ดนะฮะ กระจายอยู่เต็ม map และ elite หนึ่งตัวที่เป็นเห็ดเหมือนกัน สี่มอนหนึ่ง elite ครับ เก็บไม่ยากนะจ๊ะ ส่วน quest ลับนั้นจะมีทั้งสิ้นสอง quest นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งจริงๆก็คือนับว่ามี quest เดียวครับผม วิธีก็คือให้เราเดินไปตรงสมบัติลับกล่องที่สามตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ ถึงตำแหน่งเป้าหมายแล้วนะ อ่ะ ก็มันจะมีคล้ายๆแผ่นกระดาษหรือลูกแก้วหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไม่เห็นจนกว่าเราจะทำเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องรองเสร็จนะครับ มันถึงจะ spawn นะครับ กดคุยปุ๊บ quest ลับเด้งเลยที่เหลือก็คือทำตาม quest ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นอันเคลียร์ map นี้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ไป map สุดท้ายของ อี พี แปด กันเลยครับผม นี่คือคุกโซนห้านะครับ map สุดท้ายของ อี พี แปด ที่หลายคนจำใจต้องอยู่นาน เพราะว่าการ์ดของ map นี้ดีเหลือเกินนะครับ การ์ดของ map นี้นั่นก็คือเป็นของบอสฮอลแบกนะครับ ความสามารถของมันคือบวก damage เมื่อโจมตีบอสสูงสุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนว่าบวก damage บอสใช้ได้กับทุกคลาสในเกมเลยนะครับ แต่ใครจะอยู่ฟาร์มแบบนี้ล่ะ ในเมื่อมันก็น่าอย่างที่ว่านะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณไม่ได้เตรียมเรื่อง mana มาดีพอเนี่ย การฟาร์มแบบนี้จะเป็นฝันร้ายของคุณเลยนะครับ คุณจะติดคุกอยู่แบบนี้ไปอย่างยาวนานเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าด้านการผจญภัยไม่ต้องห่วงนะครับ map นี้เป็นหนึ่งใน map ที่ค่อนข้างผจญภัยได้ไม่ค่อยยากจนเกินไปนักนะครับ ถ้าไม่งง map ซะก่อนนะ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ให้เรายึดถือตรงนี้เป็นตรงกลาง map นะครับ ตรงนี้จะมีจุด warp ไปหลายจุดมากเลยนะฮะ อ่ะ เก็บกล่องกันเลยครับผม กล่องที่หนึ่งครับ warp จากตรงนี้วิ่งมาปุ๊บ ขึ้น warp ตรงนี้เพื่อไปเก็บกล่องที่หนึ่งครับ จากนั้นกล่องที่สองวิ่งลงมาเลี้ยวเข้าซ้ายไปเก็บตรงนี้นะครับ กล่องที่สามวิ่งมาอยู่หน้า warp ไป อันนี้ไป map Hunting Ground นะครับ แล้วก็ map ที่เออันที่สี่ อันที่สี่ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ช่องนี้นะครับ ใช่ช่องนี้นะครับ warp ไปเก็บตรงนี้ ซึ่งจะเป็นห้องเกิดของบอสด้วย ถ้าเกิดใครไปห้องบอสไม่ถูก warp อยู่ตรงนี้นะครับ คอลเลกชันจะมี หินคริสตัลและก็กระดูก ซึ่งอ่ะเปิดให้โชว์ให้ดูเลยครับเพราะอยู่ใกล้ๆนี่นะฮะกองกระดูกจะเป็น แบบนี้นะครับนี่ ส่วนคริสตัลหินก็จะเป็น อ่าแบบนี้นะครับกองหินแบบนี้เลยกองแรกครับ ทางด้าน monster ครับผมตัวแรกนะฮะเป็นสิงโตหมัดตัวที่สองเป็นอะไรไม่รู้ใส่หมวกตัวที่สามเป็นนักเวท แล้วก็ ที่สิงโต elite นะครับสามมอนหนึ่ง elite เก็บง่ายถึงง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับ quest ลับของ map นี้นะครับให้ไปที่โซนด้านล่างครับผมซึ่งก็คือเข้า warp ตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับ warp ไปปุ๊บ ที่โซนด้านล่างนี้นะครับจะมี เอ็น พี ซี ที่เป็นวิญญาณหรือเป็นผีเนี่ยสามตัวนะครับตรงนี้ผมจะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่าผมทำ quest เสร็จเขาก็ไปสู่สุคติกันหมดแล้วนั่นเองนะครับ วิ่งวนๆครับเดินคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นผีให้ครบสามตัวนะครับพอคุยครบทั้งสามตัวเนี่ย quest ลับจะเด้งขึ้นมาแบบรัวๆเลยครับผมก็คือจะเป็น quest ลับที่ผีแต่ละตัวมอบให้กับเราถ้าเกิดเราทำครบทุก quest เนี่ยพอ ผีทุกตัวหายไปสู่สุคติก็คือถือว่า quest ลับทุก quest เสร็จแค่นั้นเองก็คือเป็นการเคลียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ map นี้นั่นเองครับผม ทางด้านการเก็บ map เก็บไม่ยากครับผมแต่การจะฟาร์มการ์ด map นี้ให้มันครบสิบดาวนะมันยากนะฮะ เผื่อใครสงสัยนะครับว่าเพราะว่าดูแต่คลิปสำรวจไม่ได้ดูคลิปไกด์การ์ดนะครับว่าการทำการ์ดสิบดาวเนี่ยจะต้องฟาร์มการ์ดกี่ใบ คำตอบก็คือถ้าเกิดคุณไม่อยากเสี่ยงใดๆนะครับการฟาร์มการ์ดสิบดาวจะต้องใช้การ์ดทั้งสิ้นยี่สิบห้าใบนั่นเองนะครับ และวิธีการฟาร์มการ์ดที่ดีที่สุดคือการไปรับ quest board ที่อยู่ตรงแถวๆเสาวะนี่แหละครับผมรับ quest ตีมันเจ็ดร้อยตัวกับ หนึ่งพัน ตัวแล้วก็เอากล่องมาเปิดสุ่มหาการ์ดของ บอสประจำ map ไปเรื่อยๆนี่คือวิธีฟาร์มการ์ดที่สบายแล้วก็เออไวที่สุดแล้วนั่นเองนะครับยิ่งถ้าเกิดคุณรับ quest board มาเยอะโอกาสที่จะได้การ์ดบอสก็จึงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณฟาร์ม map นี้นะครับได้การ์ดสิบดาวแล้วแต่ยังไม่เลเวลแปดสิบห้าสักทีก็มีสองวิธีนะครับอันดับแรกคือ เอ่อ warp ไปเก็บการ์ดบอส map แปดสิบสองนะครับไอ้เจ้าบอสเสาคอลับนะครับถ้าเกิดใครอยากได้การ์ด damage skill นะหรือวิ่งเข้า warp ครับผมไปตี อี พี เก้าได้เลยนะครับซึ่ง map ทางไป อี พี เก้านั้นจะอยู่ที่เอ่อ เดี๋ยวย้อนกลับให้ดูนะครับ อ่านี่ map อี พี เก้าขีดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ทางไป ทางไป อี พี เก้า จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ warp ขวานี่นะครับของ map แปดขีดสองนั่นเอง ดังนั้นใครใครฟาร์มการ์ด map นี้เสร็จแล้ว ฟาร์มการ์ดในคุกเสร็จแล้วยังไม่แปดสิบห้าสักทีก็ เอ๊ะไม่ใช่แปดสิบห้าดิเอ่อเจ็ดสิบห้านะครับใครยังไม่เจ็ดสิบห้าสักทีก็ เข้า warp นี้แล้วไปฟาร์ม อี พี เก้า รอได้เลยนะครับ เพราะว่า อี พี เก้า เนี่ยจะเป็นโซนที่เริ่ม drop ของแรแดงแล้วนั่นเองนะครับ ก็ อี พี แปด ไม่ยากนะครับถามว่าได้รางวัลอะไรจากการจบ อี พี แปด ไหมได้นะครับ
もののけを制御する。
จะได้เป็นนี่นะครับพี่เทมพลาของเรา ความเก่งของพี่ก็คือ provoke ฟรีครับผม ไม่ต้องอัพดาวใดๆนะฮะ แค่ตีปกติเขา provoke ฟรีทุกๆหกสิบวินาที ตั้งหกสิบวินะก็เลยเป็นตัวที่ไม่ได้ดีมากมายอะไรใช้เคาะโลกดีกว่านะครับ skill หนึ่งเป็นสับ damage หนึ่งหกเก้าเปอร์เซ็นต์ cooldown สิบวิงานๆมากครับ skill สองเอาโล่กระแทกมีโอกาส stun นิดหน่อย ก็งันๆอีกเหมือนกันนะฮะ ดาวห้ามีลด damage ที่ตัวเองได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดาวหกครับ ตอน provoke ติดนะฮะ จะ buff เพิ่มโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนใน area นะครับ ประเด็นคือ provoke อยู่แค่ ห้า วินะครับ ก็เลยเป็น buff โจมตีที่ เอ่อห่วยแตก <laughs> นะฮะหนึ่งนาที buff ได้ ห้า วิ โอ้ย ก็เลยไม่มีใครใช้เท่าไหร่นะครับ เสียดาย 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 ก็เป็นอันจบสำรวจ อี พี แปด นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการติดคุกนะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า